สวัสดีค่ะ ที่ที่เห็นอยู่นี้เป็นที่แปลงใหม่นะคะ ที่เจ้าของเพิ่งซื้อใหม่ค่ะ ยังไม่เข้าที่เข้าทางดีนะคะ ยังไม่เข้าที่เข้าทางหมายความว่า การทำเกษตรการทำไร่อ้อยค่ะ เลยยังไม่ได้ผลดีเท่าที่ควรนะคะ เพราะว่าเดิมทีที่แปลงนี้ก็มีคนเช่าทำอ้อย เพิ่งทำไปได้ประมาณ 2-3 ปีค่ะ แต่อ้อยไม่ค่อยดีค่ะ การที่อ้อยไม่ดีมันก็มีหลากหลายสาเหตุหลากหลายปัจจัยนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือดินค่ะ สภาพดินด้วยนะคะ สภาพดินสภาพอากาศหลายสิ่งหลายอย่าง ที่โซนนี้นะคะ บอกเลยค่ะน่าจะเกิดจากสภาพดินนะคะ เห็นไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นของเจ้าไหนก็เหมือนกันค่ะ อ้อยไม่ค่อยดีไม่ค่อยขึ้นนะคะ ขึ้นก็ไม่ค่อยรอดค่ะ ทีนี้เมื่อเจ้าของที่เดิมเขามีการขายนะคะ เจ้าของที่ใหม่ที่มาซื้อก็เริ่มทำอ้อยได้เพียงหนึ่งฤดูเท่านั้นนะคะ ปลูกเสร็จแล้วก็เป็นอย่างที่เห็นนี่ค่ะ อันนี้คือเพิ่งปลูกนะคะ ไม่ได้ผลนะคะ ทุกคนเขาก็เลยตัดสินใจนะคะ ตัดสินใจไถเลยค่ะ ไถทิ้งเลยค่ะ ทุกคน กว่าจะเข้าที่เข้าทางค่ะ การทำเกษตรนะคะ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ เห็นไหมจ๊ะ ก่อนหน้านั้นเขามาปลูกแล้วทีนี้มันขึ้นไม่ดีเขาก็ได้มีการซ่อมไปบ้างแล้วนะคะ ทุกท่านเห็นไหมคะ นี่คือพันธุ์อ้อยที่ซ่อมไปนะคะ พอซ่อมเสร็จแล้ว อันนี้คือที่ขึ้นรอบใหม่นะจ๊ะ ที่ขึ้นรอบใหม่ก็ไม่ได้ผลค่ะ ครั้งนี้รู้ไหมคะว่าเขาจะทำอะไร เขาก็เลยให้เรามาไถนะคะ เพื่อที่จะหว่านข้าวนะคะ เขาจะหว่านข้าวค่ะ หว่านไว้แค่พอได้กินนะคะ หว่านไว้แค่พอได้กินค่ะ เพราะว่าถ้าปล่อยไว้แล้วก็บำรุงอ้อยต่อไป มันก็ขาดทุนค่ะ เพราะว่าอ้อยมันไม่ค่อยมีค่ะบำรุงอ้อยต่อไปก็ขาดทุน ปล่อยทิ้งไว้ ก็ไม่ดีนะคะ ปล่อยที่ทิ้งไว้เนาะ ก็เลยสู้มาไถนะคะ แล้วก็ทำอะไรที่พอทำได้ดีกว่านั่นเองค่ะ นี่ค่ะพื้นที่นะคะ ก็จะเป็นอย่างที่เห็นค่ะ สภาพดินนะคะยังไม่โอเคเท่าไหร่นะคะ
โอ้โหมันจะไวไม่ไวเนี่ย
เราไม่ทราบเลยนะคะ ว่าด้านหน้านี่เจ้าของเขาจะเอาไว้ไหม คนขับรถไถไม่กล้าไถนะคะ เพราะว่ามองดูเหมือนยังพอมีบ้าง คือถ้าในกรณีแบบนี้ค่ะ ถ้าบำรุงถ้ามันแตกกอขึ้นมา มันก็ใช้ได้นะ เพราะว่าเห็นไหมคะว่าระยะของอ้อยที่มันงอกอะค่ะ มันได้ระยะอยู่ค่ะ เพียงแต่ลำต้นมันยังไม่สมบูรณ์ดีแล้วก็รกนั่นเองค่ะ ก็เลยเดาใจไม่ถูกนะคะ ว่าเจ้าของเขาจะให้เอาไว้หรือเปล่า แต่หนุ่มรถไถก็ตัดสินใจนะคะ ไถเลยค่ะ ไถไปแล้วนะคะ เป็นที่ของพี่ชายนั่นเองค่ะ เขาก็ให้มาหว่านข้าวเนาะเผื่อจะพอได้กินนั่นเอง อันนี้ก็จะปลูกหว่านข้าวกินนะคะ นี่ค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ เอาไว้บำรุงก็ไม่คุ้มนะคะสำหรับอ้อยที่เห็นอยู่นี่ค่ะ มีแต่หญ้านะคะ วัชพืชเยอะอ้อยไม่ค่อยมีนะคะ โซนขวามือ แต่โซนซ้ายมือ ก็ยังพอมีบ้างนะคะ ทุกท่าน เดี๋ยวคงจะไถไปสักรอยนี้แล้วก็อาจจะรอนะคะ รอหรือไม่ก็อาจจะโทรถามพี่ชายนะคะ ว่าอ้อยที่เห็นอยู่นี้จะเอาไว้หรือเปล่านั่นเองนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้เกษตรกรทุกท่านนะคะ สู้ๆอย่าท้ออย่าถอยนะคะ ไปแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ